สวัสดีค่ะวันนี้มาทำซอสนะคะ ที่เหมาะกับสำหรับอาหารทอดๆนะคะ ที่บ้านเราชอบกินนะคะ มีมายองเนสนะคะ มายองเนสประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กะกะเอานะคะ ทุกอย่าง แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะ ประมาณ สอง ช้อนนะคะเคล็ดลับของเราคือมายองเนสต้องมากกว่าโยเกิร์ตนะคะ รสชาติเขาจะอร่อยนะคะ แล้วก็มีผงสลัดนะคะของอิตาเลียนนะคะ เป็นตัวนี้เป็นสูตรที่เราชอบมากนะคะ แล้วก็มีพริกไทยดำนะคะ แบบเม็ดนะคะ ค่ะกะเอานะคะ ทุกอย่างกะเอานะคะแล้วค่อยชิมเอาที่หลังนะคะ แล้วก็มีที่เราชอบนะคะคือซอสศรีราชานะคะ ที่สวีเดนมีขายนะคะ ที่เขานิยมกันนะคะ ช่วงนี้ที่สวีเดนเขานิยมกินซอสศรีราชามากนะคะ คนสวีเดนเขานิยมทำซอสนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ก็มีขายตามห้างทั่วไปด้วยนะคะ ที่นี่เขานิยมกินมากนะคะ คนสวีเดนช่วงหลังๆนี้นะ อาหารไทยเนี่ยเป็นที่นิยมมากนะคะ ซอสสูตรนี้เขาก็ชอบกินกันมากนะคะ แล้วก็มี ketchup นะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ เรากะเอานะคะ ปกติก็ไม่ตวงนะคะ เทๆใส่แล้วก็ชิมๆเอานะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ผสมให้เนียนเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เราทำกินประจำ